Gravity.
สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับนะฮะทุกๆคนชาว Ragnarok Online เข้าสู่รายการคลาส4 Rebalance episode ที่ 2 และวันนี้เราอยู่กับ 2 แขกรับเชิญใหม่ครับผมเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวหน่อยแล้วกันนะ
สวัสดีครับผมคุณโน้ตจากช่อง VCratz ครับผมเล่นอยู่เซิร์ฟเวอร์ Chaos ครับ
สวัสดีครับผมต้น Viva-Tz ครับเล่นอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ทอครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับทั้งสองท่านนะครับมาพูดคุยกับเรารอบที่แล้วเนี่ยมีคุณสตังกับทางด้านของคุณทาโกยากิมานะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะได้คุยกับทั้งสองท่านใส่เต็มไหม
ข้อมูลจากผมเนี่ยน่าจะได้มีประโยชน์บ้างครับไม่มากก็น้อยแหละครับผมวันนี้
แล้วคุณต้นล่ะ
นั่นน่ะสิครับคุณโน้ตแล้วของเราอะเยอะซะด้วยหลากหลายอาชีพเลยครับ
ต้องบอกว่ารอบนี้เนี่ยอย่างที่คุณต้นว่าเลยเราคุยกันถึง 7 อาชีพด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Shadow Cross นะครับผมแล้วก็ทางด้านของตัว Imperial Guard นะฮะ Archmage Elemental Master Windhawk Cardinal Troubadour และก็ Trover ครับผม ทั้งหมด 7 อาชีพด้วยกันเราไปคุยอาชีพแรกกันเลยครับกับ Shadow Cross เอาจริงนะผมคิดว่าอาชีพนี้เนี่ย มันมีปัญหาตรงไหนครับก่อนหน้านี้มันเป็นไงมันมีปัญหาอะไรไหมฮะ
มันแรงอยู่แล้วฮะ คือ มันแรงอยู่แล้วครับแต่ปัญหาหลักๆน่าจะเป็นจาก skill ที่มี cooldown นานผมว่ามันยัง spam skill ไม่ได้แต่เรื่องของ damage เนี่ยผมว่าจัดจ้านไม่แพ้ใครแล้วครับ
แล้วก็ปัญหาที่เจออีกเรื่องหนึ่งก็คือ skill หมู่มันเล่นค่อนข้างยากครับ
อ๋อ skill หมู่
เก็บเลเวลลำบากแพ้อาชีพอื่น
แต่เขาเก่งมากเลยกับพัดลมของเขาไม่ใช่
มันยังไม่แรงพอสำหรับปิดมอนแบบว่า240อะตอนเก็บไป250อะผมว่ามันยังไม่แรงพอต้องทำของเยอะมากแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ skill เก่าๆอย่าง Cross Im อย่างเงี้ยมันก็ได้แหละแต่ก็คือ skill C4 เนี่ย cooldown ยังนานแต่มัน ยังใช้งานจริงยากครับ
รอบนี้นะครับมีการปรับ balance นะครับแก้ปัญหาเรื่อง cooldown นานและก็ทางด้านของ buff นะครับที่เพิ่มเข้ามาอย่างทางด้านของ Elemental Slash กับตัว Shadow Exceed นะครับผมเป็นไงบ้างดีขึ้นไหม
ว่าดีครับเพราะว่า Eternal Slash เนี่ย cooldown มันลดลงครับทำให้สามารถ spam skill ได้เยอะขึ้น มันหมายความว่า DPS ของคุณเนี่ยสูงขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็น่าใช้งานจริงได้แบบว่าในการจบบอสนี่ก็คือง่ายเลยฮะทีนี้ก็หวานเจี๊ยบ
น่าจะใช่ไหม กับทางด้านคอร์สอิมล่ะคิดว่าไง
ถ้าเกิดเทียบ damage กับ Cross Im โอ้ผมว่า Eternal Slash กินแล้วตอนนี้คือ cooldown มันลดลงด้วย DPS น่าจะสูงกว่าแล้วครับ
คุณต้นมีอะไรเสริมไหมฮะ
ผมว่าต่อไปคงไม่ใช่ปัญหาและไม่ว่าจะเก็บเลเวลหรือล่าบอสเนี่ยโดดเข้าไปหนึ่งทีก็มอนคงหายทั้งกองไปแล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวไปอาชีพที่ 2 ต่อเลยดีกว่านะครับกับทางด้านของ Imperial Guard ครับผม อาชีพนี้อีกแล้วนะสำหรับผมมันมีปัญหาไหมผมว่ามันไม่มีหรือเปล่า
จริงๆมันไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะว่าอึดแรงตอนนี้คือเขาเป็นตัวที่แบบครบเครื่อง
แล้วก็มีสายเวทเนาะที่ยังมีปัญหาแต่ว่ารอบนี้นะครับก็มีการปรับทั้ง skill Grand Judgment นะครับแล้วก็ทางด้านของตัว Judgment Cross นะครับที่อย่างที่คุณโน้ตบอกเขามีปัญหาเรื่อง AP เขาปรับลด cooldown AP ลงก็ต้องบอกว่ากลายเป็นหนึ่งใน skill ที่เอาจริงๆเอามาเล่น damage ยังได้นะ
ใช่แล้วมันก็เก็บ AP ง่ายแล้วไงทีนี้15มันก็พอใช้ฮะสามารถแบบใช้ได้ต่อเนื่องไม่ต้องไปแบบกด skill C4 แล้วเก็บ AP ทีนี้ก็เก็บแค่แบบแป๊บเดียวก็กด buff ได้ละกดเป็นแบบ buff ขึ้นมาแล้ว Cannon Spear แรงเลยครับ
ไปดูกันต่อกับทางด้านของ Archmage นะครับ Archmage เนี่ย ผมว่าน่าจะมีเรื่องให้พูดคุณโน้ตเล่นอยู่
ใช่เยอะมากผมอยู่17ตัวครับ Archmage ก็ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วผมมองว่า skill เนี่ย skill C4 ผมว่า cooldown skill มันนานวน skill ไม่ได้แล้วก็ damage มันยังไม่แรงครับแล้วมันก็จริงๆอ่ะ มันพอเอาไปเก็บเลเวลได้นะแต่มันไม่สามารถเอาไปเล่นกับบอสจริงได้ครับ skill class 4ของ Archmage ครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้แล้วก็มันต้องแก้เรื่อง fix ทำรถไล่อะไรพวกนี้ครับถ้าเกิดจะเล่น
ผมได้ไปแตะอยู่นิดเดียวครับ skill ที่เราใช้เล่นเนี่ยก็จะเป็นแค่ Soul Vulcan Strike กับ Crimson Arrow เท่านั้น skill ที่หลากหลายเนี่ยเราคงต้องรอหลัง rebalance อีกทีหนึ่งครับ
และรอบนี้เขาก็ rebalance ให้นะครับกับ skill คือหลายคนอาจจะเรียกว่า skill บ่อคลาส4ของ Archmage นะครับพวก skill แถวล่างอย่าง All Boom นะครับCrystal Impact Destructive Hurricane ใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมกับอันสุดท้ายก็ Violent Quake นะครับ4 skill นี้ปรับมาใหญ่มาก damage skill เกือบ10เท่านะครับแล้วก็บาง skill ก็ลด cooldown อย่าง Crystal Impact ก็จาก6เหลือ2คุณโน้ตคิดว่า
ผมมีภาพเลยครับว่าจะบน skill class 4ได้แบบต่อเนื่อง4 skill แล้วก็ ความแรงขึ้นเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่า damage แบบโดดขึ้นมาแบบชัดเจนมากเลยครับเพราะว่าความแรงมันโดดขึ้นมาอย่างเงี้ยเพราะว่าของเก่าเนี่ยหลายๆ skill ความแรงยังอยู่แบบหลัก 100% 3 4 500% อะไรประมาณนี้ครับโดดขึ้นมาเป็นแบบ 1,000% อะไรเงี้ยครับมันแรงขึ้นมาเยอะมากแล้วก็เรื่อง cooldown skill อะครับมันสามารถวน skill ได้แหละทีเนี้ย4 skill ก็สามารถวนได้แบบต่อเนื่องทำ DPS ได้ต่อเนื่องแล้วก็มี damage ที่ต่อเนื่องครับดังนั้นแล้วก็ damage สูงขึ้นแน่นอนครับสำหรับ Archmage ครับผม
ผมถามงี้ดีกว่าทั้งสองท่านนะครับคุณคิดว่าการปรับมาแบบนี้เขาจะเลิก Comet ตลอดไปไหมครับ
ผมว่าด้วยความที่ว่าความแรงมันสูงขึ้นน่ะผมว่าน่าจะชนะ Comet ครับ แล้วมันวนได้ด้วย
โอเคก็คือ ต่อให้ใช้ skill เดิมซ้ำๆไม่ได้แต่ความต่อเนื่องที่ใช้วนกันก็คงไม่ต่างกับการรัวของ Comet ถูกไหม
ใช่ครับถึงแม้มันรัวแต่แบบตัวคูณมันเป็นของ skill C3 ไงอันนี้เป็นของ skill C4 แล้วก็ด้วย item ปัจจุบันอ่ะมันเป็นบวก SPL ค่อนข้างเยอะนะครับเยอะมาก นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว skill ของคลาส4น่าจะมีความแรงมากกว่าของ Comet ครับ ก็คาดหวังกับ item ในอนาคตครับ
ไปต่อกันที่อาชีพเพื่อนบ้านเขาบ้างนะครับผม ผมไม่อยากพูดเลย Elemental Master เขามีปัญหาไหมครับตอนนี้เขาไม่มีปัญหาเลย
แต่ปัญหานิดนึงที่ผมเจอนะ มันก็จะเป็นเรื่องการลด Fix Cast Time กับ VCT ครับ
เอ้ยอันนั้น Archmage ก็มี
แต่ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีแล้วเนาะอาชีพนี้เก่งอยู่แล้วอะ
ผมพูดสรุปเลยแล้วกันนะสำหรับการปรับ balance ในรอบนี้ของ Elemental Master คือทุก skill แรงขึ้นหมดนะครับแต่เล็กน้อยเท่านั้นซึ่งตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรถูกไหม
ใช่ครับเขาแรงอยู่แล้วแรงตลอดไปและแรงต่อไปครับ
งั้ นเราไปอาชีพต่อไปเลยดีกว่า
ได้ครับ
ได้เลยครับ
กับทางด้านของ Windhawk นะครับผม อาชีพนี้ก็เหมือนก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในลูกรักของ GT
ใช่ครับเขาเป็นลูกรักมานานมาก
และ ตัวเขาก็เคยมีปัญหาและ GT ก็ support เขาทันที
แก้เร็วมากครับทุกงานเลยครับ
<laughs> รอบนี้เขามีปัญหาอะไรบ้างครับ
skill C4 เขาไม่มี skill เก็บเลเวลครับแล้วก็ skill ที่จริงๆการเก็บเลเวลของ RO Class 4เนี่ยต้องบอกว่าเน้น skill หมู่แต่ตัวของ Windhawk เนี่ยไม่มี skill หมู่ในการเก็บเลเวลมีแต่ skill เป้าเดี่ยวครับ skill C4 เนี่ย ยังต้องใช้พวก skill class 3เก็บเลเวลต่อไปครับ
แต่ถ้าเราทำของมาเยอะพอก็เห็นหลายคนเดินเก็บเลเวลในช่วงมอนเลเวล230 240เนี่ยสบายทุกคนเลยครับ
แต่มันก็เป้าเดี่ยวไง
แต่เป้าเดี่ยวใช่คุณโน้ตอยากได้เป้าหมู่
อ๋ออยากได้เป้าหมู่
ได้เป้าหมู่บ้าง
ครับ
ครับผมก็จัดให้ครับกับการปรับ balance รอบนี้ Gale Storm ลด cooldown เหลือ 1.5 พอใจหรือยังครับ
มันยังไม่รัวมาก
ยังนิดหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เหลือ 1.5 แต่ skill มันทั้งจอเลยนะ
มันวิ่งแล้วมันกดยิงเลยอ่ะมีอีกทีหนึ่งมันยิงซ้ำไม่
เอาไม่ได้
ยิงซ้ำไม่ได้
ได้
อยากจะให้เหลือสัก 0.7 นะครับ
ถ้า
เป็นไปได้ไหม
ได้เลยนะ
0.7 อันนี้คือ
ขอของมา support นิดนึง
โอ้โหคุณแบบสายตาคุณนี่มันแบบแทงตรงมา
เพราะว่าผมมีความหวังว่าอยากจะกลับมาเล่น Gale Storm อยู่เหมือนกันครับ ความแรงที่มันแบบน่าตื่นตาตื่นใจมาก
และทั้งจอมันน่าจะเก็บเลเวลง่ายมาก
ใช่ แล้วก็เรามี AP ใช้ตลอดเวลาด้วย
Rebalance รอบนี้ก็ความแรงเพิ่มด้วยนี่ครับ
แรงขึ้นเกือบ4เท่านะครับผมสำหรับ
อันนั้นน่าจะ
Gale Storm ไปต่อที่อาชีพถัดไปนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะมองว่าเขาเป็น support นะครับแต่การปรับ balance รอบนี้นะครับกับคาร์ดินัล ก่อนหน้านี้ มีปัญหาอะไรไหมกับอาชีพนี้
ถ้าเป็นสาย support ผมว่า skill ปีกอ่ะมันใช้ AP ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วตัวของคาร์ดินัลเนี่ยมันเก็บ AP เองยากต้องคอยขอจาก EM จนแบบว่าทำไม EM เก็บเลเวลแล้วไม่โยน
ก็มีปัญหากัน
AP ให้เราอ่ะใช่มันเลยแบบเก็บ AP ยากเพราะว่าปีกเนี่ยทุกคนต้องการเพราะมันแรง
ก็คืออย่างคุณโน้ตเนี่ยบอกว่าตัว skill ulti ของเขา
ใช่ครับ
นะครับ มันใช้ AP เยอะนะครับ รอบนี้ก็ปรับให้ชื่อ skill ulti เขาเลยนะครับ
ผมจำชื่อไม่ได้ผมเรียกปีกครับมันมีปีกเวลา buff
ใช่ครับ skill นี้นะครับก็คือลด AP ลงนะครับ เล็กน้อยก็คือจาก 200 ใช่ไหมเหลือ 150
ใช่ครับ
ก็ ที่จริงก็ดีขึ้นเยอะนะครับ
ใช่เพราะว่า EM ต้องคอยโยน AP ให้ตลอดไม่โยนให้ก็มองแล้ว
มีปัญหานะครับ กับอีกหนึ่ง skill นะครับ Petitio skill นี้นะครับผมลด cooldown ลงจาก 1 วิเหลือ 0.5 ซึ่งตอนนี้เนี่ย GT ก็ออกของมา buff ให้แล้วด้วย ที่จริงเอาจริงๆคือเล่นได้แล้ว แต่ว่าใช้งบสูง
ใช้งบใช่ครับ
แต่การที่ปรับ cooldown เหลือ 0.5 เป็นไงฮะผม
ก็ดีขึ้นมาก ๆ เลยครับ รวมถึงตอนนี้ GT มีโล่ Aegis of Illusion มาเนี่ยทำให้ cooldown เหลือ 0.3 เนี่ย ต่อไปงบน้อยงบกลางเนี่ย เล่นได้แบบสบายรัว skill ได้แล้วครับ
Cooldown 0.3 นี้กับความแรงแบบนี้
ที่เพิ่มขึ้นเยอะมาก
ที่จริงความแรงเพิ่ม 4เท่าด้วยนะคือ
เพิ่ม4 เท่า
เดินตบ one hit เลยป๊อปป๊อปป๊อป
ต้องบอกว่าใครที่อยากเล่นพระบู๊กายภาพนะครับ เนี่ยแหละครับถึงเวลาแล้ว
โอกาสมาแล้วครับ
เพราะมีเล่นได้ทั้งสายกายภาพระยะใกล้แล้วก็ไกลด้วยครับ
ใช่ก็อยู่ที่อาวุธที่เปลี่ยน
อาวุธที่ใช้อยู่
ครับผม และก็นะครับอีกหนึ่งคู่อาชีพแล้วกันนะครับ กับทางด้านของโทบดอร์แล้วก็โทแวร์ อันนี้แบบคุณต้นแบบอยากจะพูดเลยใช่ไหม
นะคนเล่น
ในฐานะคนเล่นเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ skill สายเวทอะครับมันเล่นค่อนข้างลำบาก มันเลยไม่ค่อยดึงดูดคนมาเล่นเท่าไหร่ ไม่เหมือน skill สายกายภาพอย่างที่เป็นโนหนึ่งอยู่ตอนนี้ก็คือ Severe Rainstorm ครับ
ก็คือเขาก็เป็นหนึ่งในแนวหน้าของคอริดอร์
COP ชั้น 3ฮะ
ใช่ COP ชั้น 2 ชั้น
ยอมฮะรอบที่แล้ว
3 จอง
แต่ว่าก็คือสายเวทเนี่ยยังเล่นไม่ค่อยได้ถูกไหม ส่วนสายกายก็มี SIS
แต่เป็น skill class 3นะ
แต่เป็นยังเป็น skill class 3อยู่
เป็น skill class 3 คือ
ใช่
skill class 4ยังไม่มีให้เล่น
ใช่
ก็ในการปรับ balance รอบนี้เนี่ย คือ skill กายภาพเนี่ยมันก็มีการปรับบ้างนะ แต่ เอาจริงๆผมนะ คิดว่ามันยังไม่ work พอ ส่วนสายเวทก็มี Metallic Fury ปรับแรงขึ้นมากมากมากเลยนะครับ
แล้วก็ cooldown ลดลงมาด้วย
ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่า 18,000 คือแรงมากด้วยสูตร skill อย่างเดียว แต่ คือยังไม่มีของมาอวยนะครับผม cooldown 0.3 ก็จริง แต่ skill เขามีปัญหาที่อะไรนะฮะ
ต้องแปะ Sound Bend ก่อน ต้อง mark มอนก่อนแล้วถึงจะ Metallic Fury ตามไป
ตรงนี้ก็เลยยังก้ำกึ่งก็ไม่รู้ถ้าได้ของสักหน่อย
น่าจะดีขึ้น
ดีไหม
น่าจะดีนะครับเพราะมันแรงมากเลย
นะได้ของสักหน่อย มันแรงพอสมควรแล้วนะ
สายเวทนะครับก็ดีขึ้นแล้วถ้าเป็นสายกายต้องได้ของอะไรไหม
คือตอนนี้หลายคนน่ะกำลังรอแหวน No Limit อยู่ครับเพื่อเอาไปเล่นกับสายกายภาพไม่รู้ว่า
ใช่เหรอ
ทาง GT จะจัดให้ได้หรือเปล่าครับ
วันนี้คือมาพูดเรื่อง rebalance ไม่นะครับ <laughs> มาขอ
ไม่ <laughs> มาขอ
ต้องการ
ของ
ของ
ขอของ
<laughs> โอเค นะครับผมก็สำหรับทางด้านของโทบาดอร์และโทแวร์เนี่ยมันอาจจะยังไม่ Impact มากนะเอาจริงๆโดยสรุปของการปรับ balance รอบนี้นะครับแต่ก็มีได้ลุ้นสายเวทคือสุด skill แรงมากกับสายกายท่า GT อะไรนะ
ออกของให้สักหน่อยครับ No Limit No Limit ครับ
ก็อาจจะได้ลุ้นนะครับผมตรงนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 อาชีพนะครับที่พูดคุยกันก็หวังว่านะครับข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ สาระไปนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมหรืออาจจะได้ไอเทมใหม่อาชีพที่คุณต้นขอมาเลยก็ได้นะครับผม
ไม่มากก็น้อย หรืออาจจะไม่ได้
<laughs> แล้วก็ก่อนที่จะจากกันนะครับเดี๋ยวขอให้ทั้งสองท่านฝากผลงานเอาไว้หน่อยแล้วกันนะครับ
ผมโน้ตจากช่อง VCratz นะครับผม live stream ทาง YouTube ครับ
ผมต้นจากช่อง Viva-Tz ครับหรือ Viva เฉยๆก็ได้ครับ live stream ทางช่อง YouTube เช่นกันครับ
ครับผมแล้วก็วันนี้นะครับพวกเราทั้ง3คนนะครับก็คุณโน้ตคุณต้นกับผมนะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ